คำแรกที่พูดกันเลยว่าตกอีกแล้วเหรอ
เป็นเรื่องที่น่าสลดใจขึ้นอีกครั้งนะครับเมื่อมีเฮลิคอปเตอร์ลำที่ 3 เบล 212 ตกอีกครั้งครับ
ก็ได้ยินครั้งสุดท้ายคือเขาจะขอบิน level flight ก็คือบินต่ำครับก็อาจจะเป็นไปได้ว่าขาดการติดต่อไว้เนื่องจากบินต่ำครับ
ไฟมันแรงมากเขาไหม้เสื้อผ้าหมดแล้วนะดำมันเป็นตะโกแล้วเนี่ยมาช่วยไม่ทัน
โศกนาฏกรรมของเบล 212 นี้เกิดจากสิ่งใดกันแน่ ติดตามเหตุการณ์สะเทือนขวัญซ้ำรอยนี้ได้ในรายการข่าวดังข้ามเวลา ตอนพันร้อยหุบมรณะตอนที่ 2 จันทร์ที่ 23 พฤศจิกายนนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV
ช่อง 9 MCOT HD เปิดโลกกว้าง สร้างความสุข